ฮะเท่าที่ผมไปดูใน Steam นะครับเขาบอกว่า บัวไคนะครับนี่คลิปเกมนี้นะครับผมนะ ตามนั้นฮะ จะวางจำหน่ายนะครับวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ครับหรืออีกประมาณ 7 วันที่จะถึงนี้นะครับผมนะเกมนี้นะครับผมได้ทำการ เซ็นนะครับอยู่ในสิ่งที่อยากได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเกมนี้ยังไม่พร้อมใช้งานบน Steam จนกว่าจะครบ 7 วันนั่นก็คือวันที่ 24 มิถุนายนนี้ครับ ถูกป่าวะ 17 18 19 20 21 22 23 24 ถูกละ 7 วันครับจนกว่าจะครบ 7 วัน คำอธิบายนะเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ มันผู้ใหญ่ยังไงวะ มัน เด็กก็เล่นได้นะเว้ย เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้กล่าวหาอะไรทางเกมเขานะแต่ผมสงสัยว่าทำไมมันต้องเป็น ทำไมมีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ ขนาดพวกผมคุณปันแล้วก็เพื่อนๆผมก็ยังเล่นได้เลยนะ เกมนี้มีภาพและบทสนทนาที่ละเอียดอ่อนอาจไม่เหมาะสมสำหรับบางช่วงอายุและไม่สามารถเข้าเล่นได้สำหรับผู้เล่นบางกลุ่มที่อายุต่ำกว่าที่กำหนดเท่าไหร่ อายุต่ำกว่าที่กำหนด อายุ เท่าไหร่วะ18ป่ะหรือ10หรือ12เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูก่อนนะครับผมนะ ต้องมีอายุ16ปีขึ้นไปครับถึงจะเล่นได้แต่มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็ไม่ได้ส่งผลสำหรับผมครับ ถึงผมจะ14ตัวละครในเกม16มันห่างกันแค่2ปีเท่านั้นครับไม่ได้เยอะอะไรเลย สมมติว่าผม อายุสักประมาณ8ปี และเนี่ย16ห่างกัน8ปี8ปีถือว่าเยอะแล้วแต่อันนี้2ปีมันไม่สามารถที่จะทำให้ผมละเอียดอ่อนได้ขนาดนั้นครับขนาดผมนะครับลงใน YouTube หรือลงในสิ่งใดๆต่างๆที่ผมโปรโมทให้กับเกมนี้ ผมไม่รู้สึกว่าเกมนี้มีความละเอียดอ่อนสำหรับผมเลย นะครับ มันออกไปอันนี้สำหรับผมนะมันออกไปทางแนวแบบว่าเปิดกาชามากกว่าเปิดกาชาเนี่ย แล้วก็คุยกับ นักเรียนในคีย์บอร์ดทอสนะครับผมนะแค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะครับผมนะก็นะครับผมนะเดี๋ยวรอวันอีก7วันข้างหน้าครับว่าวันที่24มิถุนายนนี้จะลงไหมนะครับ Thursday ครับ วันอังคารหน้านะครับวันอังคารหน้า จะเป็นการเปิดบัวไคใน Steam เรียบร้อยแล้วครับและผม โอ๊ย เดี๋ยวเบาก่อน อันนี้เนื้อหานะครับ การสั่งซื้อภายในเกม การซื้อในเกมตามโอกาส แล้วก็การแชทในเกมนะครับผมนะ ชื่อบัวคายครับ แนวผจญภัย casual เกมสวมบทบาท กลยุทธ์ แล้วก็เล่นฟรีนะครับผมนะ ผู้พัฒนา Next On Game ผู้จำหน่ายนะครับก็ X Next On Korea นะครับผมนะ วางจำหน่าย 24 มิถุนายน 2568 เหลืออีก 7 วันข้างหน้าครับ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้จริงๆ ผมเล่นผ่านไปแล้วนะครับผมนะ ในมือถือนะ แต่ผมก็ต้องบอกก่อนว่านะนั่นแหละ วันนี้ ผมจะพูดอะไรวะ ก่อนที่เราจะเข้าไปทำการเดี๋ยวนะ พูดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปเล่นเกมบัวคายใน 7 วันข้างหน้านะครับ ผมขอบอกก่อนเลยนะว่าขอแนะนำเกมนี้ก่อนว่าเกมบัวคายนะครับคืออะไรไปเกมบัวคายนะครับเป็นเกมแนวมือถือ RPG สไตล์อนิเมะนะครับผมนะที่ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นอาจารย์ที่ต้องช่วยเหลือนะครับโรงเรียนต่างๆในเมืองคิวทอสซึ่งเต็มไปด้วยนักเรียนที่มีเอกลักษณ์และมีความสามารถพิเศษ ตัวเกมนะครับจะเน้นการวางแผนกลยุทธ์ในการจัดทีมต่อสู้กับศัตรูและการสร้างความสัมพันธ์กับนักเรียนครับ เช่นนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยแล้วก็โลกเกมนะครับคิวทอส Academy โลกของบัวคายนะครับคือเมืองที่มีสถาบันการศึกษามากมาย ซึ่งแต่ละแห่งนะครับก็มีนักเรียนและปัญหาของตัวเอง อาจารย์นะครับคนที่สวมบทบาทอาจารย์ก็คือเรานะครับผมนะผู้เล่นนะครับได้รับบทบาทเป็นอาจารย์ที่ได้รับมอบหมายจากสภานักเรียนให้แก้ไขปัญหาต่างๆ ในเมืองนะครับผมนะนักเรียนนะครับนักเรียนในเกมเนี่ยมีหลากหลาย character และทักษะนะครับผู้เล่นจะต้องจัดทีมและวางแผนกลยุทธ์เพื่อเอาชนะศัตรูครับและรูปแบบการเล่นนะครับการต่อสู้นะครับในเกมนะครับเป็นแบบวางแผน ผู้เล่นจะต้องเลือกนักเรียนและจัดตำแหน่ง และใช้ทักษะต่างๆ เพื่อเอาชนะศัตรูให้ได้ครับ และการสร้างความสัมพันธ์นะครับ ผู้เล่นสามารถสร้างความสัมพันธ์นักเรียนได้ผ่านการพูดคุยมอบของขวัญและทำภารกิจร่วมกัน การพัฒนาตัวละครนะครับ ผู้เล่นนะครับสามารถอัปเกรดนักเรียนสวมใส่อุปกรณ์ และเพิ่มความสามารถต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับให้กับทีม ภาพรวมนะครับบัวคายเป็นเกมแนวผสมผสาน RPG กลยุทธ์ และการสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างลงตัว ผู้เล่นนะครับจะได้สนุกกับการวางแผนการต่อสู้สำรวจโลกของเกม แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับนักเรียนครับ ซึ่งเรื่องราวในเกมบัวคายนะครับก็จะเล่าถึงอาจารย์ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาของชมรมสอบสวนหรือ System Chase นะครับผมในเมืองคิวทอสซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยโรงเรียนต่างๆ ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นอาจารย์ที่ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเมืองและสร้างความสัมพันธ์กับนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆครับในเรื่องหลักนะครับเมืองคิวทอสเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสถาบันการศึกษา และมีนักเรียนที่ทรงพลังนะครับผมนะชมรมการสอบสวน System Chase นะครับผมนะเป็นชมรมที่อาจารย์นะครับได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษา ซึ่งมีหน้าที่แก้ไขปัญหานะครับและเหตุการณ์ต่างๆ ในเมืองตัวละครหลักครับนอกจากอาจารย์แล้วก็ยังมีตัวละครจาก นักเรียนมากมายนะครับผมนะจากหลายโรงเรียนนะครับ ที่มีความสามารถและบุคลิกต่างๆกันไปนะครับ ซึ่งขอยกตัวอย่างก่อนนะครับผมนะ ที่ผมจะบอกก็คือที่ผมได้ยินมานะที่ผมเล่นมาทั้งหมดได้ยินแค่ 4 โรงเรียนครับ ก็คือ 1. Abydos 2. Gehenna 3. Millennium และ 4. Trinity ครับ เดี๋ยวไอเรื่องสถาบันอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้คุยตอนหลังครับอ่ะฮะ แล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ เกมนะครับ เน้นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และนักเรียนนะครับผมนะ ผ่านการทำภารกิจต่างๆ และกิจกรรมในเกมนะครับผมนะ ประเด็นสำคัญนะครับชีวิตในโรงเรียนผู้เล่นจะได้สัมผัสกับชีวิตในรั้วโรงเรียนของนักเรียนแต่ละคนครับ การต่อสู้ครับเกมมีระบบการต่อสู้ที่ต้องใช้กลยุทธ์และวางแผนเพื่อเอาชนะศัตรูต่างๆครับ มิตรภาพครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินเรื่องครับ เพราะถ้าเราไม่ได้สร้างความสัมพันธ์เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยจะไปต่อไม่ได้ครับ เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้ เช่น สมมุติว่าอ่ะเราเนี่ยสร้างความสัมพันธ์กับนักเรียนปุ๊บพอไม่ได้สร้างความสัมพันธ์เนี่ยมันจะส่งผลระยะยาวครับก็คือ ถ้าเราไม่ได้สร้างความสัมพันธ์เนี่ยคือค่า damage ค่า SP จะลดลงครับ และไม่ได้ลดลงหรอกแต่มันเข้าเดิม และระดับค่าสายใยเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้น และคุณจะไม่ได้ L2D L2D คืออะไรครับ L2D ก็คือเป็นฉากที่ได้หลังจากที่สร้างความสัมพันธ์ไปแล้วระยะหนึ่งนะครับผมนะ ก็คือจะได้ปลดล็อกล็อบบี้ความทรงจำออกมานะครับผมนะว่าเราทำอะไรกับนักเรียนไปแล้วบ้างนะครับผมนะ อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างครับชิโรโกะ นั่นแหละครับผมนะหรือไม่ก็ยูกะ โอเค ก็นั่นแหละครับประมาณนั้น การพันธสัญญานะครับผมนะ การผูกพันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมนะ ระหว่างอาจารย์และนักเรียน สรุปนะครับ Blue Archive นำเสนอเรื่องราวชีวิตในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน การต่อสู้และมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างนักเรียนและอาจารย์ในเมืองคิโวทอสครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงโรงเรียน 4 โรงเรียนที่ได้กล่าวไปก็คือ Abydos Millennium Gehenna และ Trinity ครับ มาเดี๋ยวมาดูกันครับ
คุณผู้ชมฮะ อันนี้จะเป็น part ที่ 1 ของ DX Special Report นะครับ เพราะว่าคลิปจริงๆอ่ะ 1 ชั่วโมงครับ เพราะผมต้องนั่งสรุปอีก แล้วก็นั่งทำการ เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้คุณผู้ชมฟังครับผมนะ โอเค งั้น EP นี้เป็น EP ที่ 1 นะครับ ไว้เจอกัน DX Special Report part หน้าครับ เราจะมาต่อกันเรื่องที่ประวัติของ 4 โรงเรียนที่ผมได้กล่าวไปตั้งข้างต้นนะครับ ก็คือ Kivotos Trinity Gehenna และ Millennium ครับ โอเคฮะ さよならありがとうございます ซับอิ
But you better get used to the way the ball back. I see what you got, it measures in ounces. But that's a break, boy. Yeah, that's a break, little man. Break it down.